สวัสดีครับ ผม Expert Team ครับ แล้วตอนนี้ร้านค้าอยู่ในช่อง Shopee University Thailand ครับผม
พบกับช่องทางการสื่อสารของเราได้ที่ Line Official Account Shopee Uni TH Facebook Page อาจารย์ Shopee และ Facebook Group Shopee University Thailand เรียนกันสดๆ ที่ศูนย์การเรียนรู้ผู้ขายใน Seller Center และมาพบกับวิดีโอใหม่ๆของเราได้ที่ YouTube Shopee University Thailand มากดติดตามกันได้เลยนะครับ
เอาละครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Shopee Live ผ่านคอมพิวเตอร์กันนะครับ ซึ่งข้อดีของการทำ Shopee Live ผ่านคอมพิวเตอร์เลยก็คือ เป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้านั่นเองครับ เพราะเวลาที่เราไลฟ์นะครับ เราสามารถเพิ่มลูกเล่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่โลโก้ หรือการเปลี่ยนสกรีนข้างหลังนะครับ ก็สามารถทำได้ ซึ่งจะช่วยให้ร้านค้านะครับทำคอนเทนต์ได้กว้างขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ในการทำ Shopee Live บนคอมพิวเตอร์กันนะครับ สิ่งที่จำเป็นนะครับหลักๆ มีดังนี้ครับ เชิญได้เลยครับ อย่างแรกที่ควรจะมีนะครับก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะครับก็คือคอมพิวเตอร์ ซึ่งในคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็ควรจะมีซอฟต์แวร์นะครับอย่างสตรีมมิ่งต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของกล้องนะครับ กล้องนะครับเราสามารถใช้เป็นกล้องเว็บแคมลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless ก็ได้เช่นเดียวกัน และอย่าลืมที่จะต้องมีสายเคเบิลเพื่อเชื่อมต่อด้วยนะครับ และอีกอันนึงครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับ ตัวของเสียงนี่คุณสามารถที่ใช้เป็นไมค์ลักษณะนี้ก็ได้ หรือว่าเป็นไมค์หนีบอกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งขาตั้งกล้องตัวนี้เพื่อจะช่วยให้ภาพออกมานิ่งที่สุดก็ควรจะมีไว้ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ควรจะมีโคมไฟนะครับ ซึ่งโคมไฟนี้เวลาที่ใครไลฟ์ตอนกลางคืน เวลาแสงธรรมชาติหมดแล้วก็ควรจะใช้หลอดไฟลักษณะนี้แหละครับ เพื่อให้คุณภาพภาพของคุณออกมาดีเช่นเดียวกันครับ เอาละครับ ต่อมาก็มาพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อกันนะครับ การเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องนะครับ เรื่องของไมโครโฟนนะครับ ที่จะเอาเสียงเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ทำยังไงนะครับ เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราต้องการจะเอาภาพเข้า สิ่งที่ควรจะมีก็คือพวกสายเคเบิลนะครับ ซึ่งในกล้องเว็บแคมของผมเนี่ยตัวนี้มันเป็นสายเคเบิลที่จะต้องซื้อพ่วงต่อเข้ามาก็เป็น micro USB นะครับ อีกด้านหนึ่งเป็นพอร์ต USB ปกติ Type A นะครับ ก็ด้านนี้เสียบคอมพิวเตอร์ได้เลย ถ้าเป็นกล้องเว็บแคมทั่วไปนะครับ บางรุ่นเนี่ยเขาจะ built in ตัว USB มาให้เลย ตัวนี้ก็สามารถนำไปเสียบเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการนำภาพเข้าเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ฟ้า ต่อมาครับมาพูดถึงเรื่องไมโครโฟนกันบ้างนะครับ ไมโครโฟนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น อีกด้านหนึ่งจะเป็นพอร์ต USB นะครับ เราก็แค่เสียบสาย USB เข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองครับ แล้วก็เซตมุมกล้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของแสงนะครับ ถ้าผู้พูดนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้หันกล้องเข้ามาเรียบร้อย แสงก็หันหน้าหาผู้พูดลักษณะนี้ครับ ก็เป็นการ setting เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับบางร้านนะครับที่ใช้เป็นกล้อง DSLR หรือกล้อง Mirrorless นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะไปต่อเข้าโปรแกรม OBS ได้ เพียงแต่ว่าเวลาที่เราเชื่อมต่อนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นพอร์ต HDMI ถูกต้องไหมครับจำเป็นที่จะต้องมีอย่างเช่นการ์ด capture ลักษณะนี้นะครับ ซึ่งการ์ด capture ก็มีหลายขนาด ตรงนี้ก็สามารถหาซื้อได้เพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับ ครับผมต่อมาเมื่อเราเชื่อมต่ออุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาเปิดโปรแกรม OBS เพื่อเริ่ม setting เรื่องของภาพและเสียงกันครับ อย่างแรกเลยเมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรม OBS แล้วนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือเรื่องของการจัดซีนครับ ตัวนี้ครับเมื่อเรามีซีน1ซีนนะครับเพิ่มเข้ามาให้เรากดบวกที่ซอสนะครับ กดบวกข้างล่างตรงนี้ครับ เราจะนำภาพเข้ามาก่อนนะครับ วิธีการนำภาพเข้าให้เราเลือกไปที่ Video Capture Device ในลักษณะนี้นะครับ กดโอเคอีกหนึ่งครั้งครับ เราจะเลือกอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ผมเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ เราก็จะเลือกอุปกรณ์ที่เป็นชื่อกล้องเว็บแคมของเราขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ภาพเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาคือเรื่องของเสียงคือเรื่องของไมโครโฟนนั่นเองนะครับ การเอาเสียงเข้ามานะครับ เราเลือกไปที่ปุ่มบวกซอสเช่นเดิมนะครับ ไปที่ Audio Input Capture ตรงนี้นะครับ กดโอเคครับ แล้วเราทำการเลือก device ครับที่เป็นเรื่องของไมโครโฟน ชื่อไมโครโฟนตัวนั้นนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ เท่านี้เราก็จะได้ภาพและเสียงเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ต่อมาก็หลังจากที่เราต่อภาพและเสียงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงการ setting พื้นฐาน OBS ง่ายๆ ให้ฟังสักนิดนึง อย่างแรกครับ เราเข้าไปที่หน้า setting ของ OBS ลักษณะนี้นะครับ สิ่งที่ควรจะเซตเป็นอันดับแรกก็คือเรื่องของ Output นะครับ ซึ่ง Output ตัวนี้สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของ Bitrate นะครับ Bitrate ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของคนไลฟ์ด้วยนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เชื่อว่าอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปความเร็วเกิน 100 เมกซะส่วนมากแล้วนะครับ พื้นฐานการทำ Shopee Live ตรงนี้เราตั้งไว้ที่ 3,500 ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาตัวของวิดีโอนะครับ Resolution ความละเอียดสูงสุดที่ Shopee Live สามารถยิงออกไปได้คือ HD 720 นะครับ สามารถตั้งเป็น 1280 คูณ 720 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Output เป็น 1280 คูณ 720 ตรงนี้เหมือนกัน ส่วน frame rate ที่แนะนำนะครับ ตัวนี้ก็ให้ตั้งไว้ที่ 30 ครับ อีกอันนึงที่จะต้องตั้งและต้องหามาก็คือเรื่องของ Stream Key นั่นเองนะครับ แล้วต่อมาเราจะมาดูวิธีการหา Stream Key กันครับ ครับผมต่อมานะครับก็คือการเอา Stream Key หรือการสร้างห้อง Shopee Live นั่นเองครับ การสร้างห้อง Shopee Live บนคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างแรกเราต้องเข้ามาที่หน้า shopee.co.th ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วครับไปที่มุมบนซ้ายนะครับ ที่เขียนว่าขาย กดเข้าไปเพื่อเข้าไปที่หน้า Seller Center ครับ ที่หน้า Seller Center ให้เข้าไปที่เมนูด้านซ้ายนะครับ ที่เขียนว่า Marketing Center ครับ ในหน้า Marketing Center ครับ จะมีเมนูที่เขียนว่า Shopee Live นะครับ ตัวนี้กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อมาถึงหน้าตรงนี้นะครับ นี่คือการสร้างห้อง Shopee Live นั่นเอง สิ่งสำคัญที่ควรจะสร้างนะครับ ก็คือภาพปก ภาพปกตรงนี้อาจจะเป็นภาพสินค้า ภาพร้าน ภาพโลโก้ของร้านก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของชื่อหัวข้อครับ อย่าลืมนะครับว่าชื่อหัวข้อตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ ที่จะกระตุ้นทำให้เขาคลิกเข้ามาดูไลฟ์ของคุณนั่นเองครับ แล้วก็คำอธิบายตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ก็จะแนะนำเป็น ช่วงเวลาที่คุณไลฟ์ประจำวิธีการซื้อสินค้า หรือไม่ได้สินค้าพิเศษที่คุณกำลังไลฟ์ในช่วงเวลานั้นก็สามารถทำได้ครับ ต่อมาครับก็คือคุณสามารถที่จะเพิ่มสินค้าของคุณนะครับ จากร้านของคุณเองเข้าไปในขณะที่คุณไลฟ์ได้ลักษณะนี้ครับนะครับ แล้วก็กดยืนยันครับ ก็เป็นการ add สินค้าเข้าไปในขณะที่คุณไลฟ์ขายของแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเข้าหน้าพร้อมที่จะเริ่มไลฟ์นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ เราต้องเอา Stream Key สิ่งสำคัญคือตรงนี้ครับ คือลิงก์นะครับที่เขียนว่า RTMP นะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่มีการสร้างห้องใหม่นะครับ เรากด Copy ครับ ตรงนี้เป็นการ Copy RTMP มาก่อน เสร็จแล้วเราเข้าไปที่หน้าโปรแกรม OBS ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ Setting แล้วก็ไปที่ Stream ครับ เลือก Service นะครับ ให้เป็น Custom เสร็จแล้วใส่ RTMP ไปได้เลยครับ โดยการ Copy แล้วก็วางตรงนี้ครับ อีกอันนึงครับที่ควรจะใส่ก็คือเรื่องของ Key ครับ Stream Key ตรงนี้กด Copy ครับ เสร็จแล้วเอามาวางที่ Stream Key ตรงนี้ครับ อีกครั้งหนึ่ง กดโอเคครับ เมื่อคุณกด Start นะครับ ให้สังเกตที่หน้า OBS นะครับ จะต้องเป็นสีเขียวเกิดขึ้นลักษณะนี้นะครับ ต่อมาก็คือที่หน้ารีวิวนะครับ ตรงนี้จะมีการ preview ให้ดูแบบเรียลไทม์อยู่นะครับ ซึ่งถ้าคุณพร้อมที่จะไลฟ์แล้ว คุณสามารถกดปุ่มไลฟ์ตรงนี้เพื่อเริ่มไลฟ์ออกไปได้เลยครับ
โอเค เมื่อคุณเริ่มกดไลฟ์ผ่านตัวของโปรแกรม OBS เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่คุณจะต้องการจะรับชม Shopee Live นะครับ สามารถรับชมได้ที่หน้าแอปพลิเคชัน Shopee Live ตรงนี้ได้เลย และเมื่อคุณไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ สิ่งสำคัญเลย คุณสามารถที่จะดูเป็นแนวนอนแบบนี้ได้นะครับ เป็นไงล่ะ กว้างไหมนะครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะหาคนมาพูดเพิ่มเติม 2 คนหรือ 3 คนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
และนี่ก็คือวิธีการเซต Shopee Live ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ และเชื่อว่าทุกคนคงจะทำตามได้แบบง่ายๆนะครับ ถ้ามีคำถามฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ